นับตั้งแต่รัฐบาลประกาศใช้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนได้ร่วมกับองค์กรเครือข่ายขยายผลการขับเคลื่อนคุณธรรมเชิงพื้นที่จังหวัดคุณธรรมใน สี่ จังหวัดครอบคลุม สี่ ภูมิภาคต่อเนื่องระยะ สาม ปีโดยมีเป้าหมายการขับเคลื่อนสู่การเป็นจังหวัดคุณธรรมเชิงคุณภาพทำให้เกิดผลสำเร็จตาม สิบ หมุดหมายสำคัญในแต่ละจังหวัดได้แก่ เกิดการเชื่อมโยงความร่วมมือขับเคลื่อนคุณธรรมด้วยการจัดตั้งกลไกเครือข่ายทางสังคมของทั้ง สี่ จังหวัดรวม สามสิบสี่ กลุ่มเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนคุณธรรมโดยหลัก Honey Bee Model ทั้งในระดับองค์กร ชุมชน อำเภอ และจังหวัด ทำให้เกิดการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนคุณธรรมของจังหวัดร่วมกัน ทั้ง สี่ จังหวัด รวมกว่า ห้าร้อยหก องค์กร มีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย การเปลี่ยนแปลงของจังหวัด เกิดการขับเคลื่อนคุณธรรมร่วมของแต่ละเครือข่าย และแผนส่งเสริมคุณธรรมในระดับจังหวัดระยะ สาม ปี อย่างเป็นรูปธรรม มีกระบวนการพัฒนาศักยภาพนักส่งเสริมคุณธรรมระดับพื้นที่และระดับโค้ชเพื่อขยายผลให้กับสมาชิกในองค์กร ครอบคลุมทุกเครือข่ายจำนวน หนึ่งพันห้าสิบสี่ คน เกิดกลไกติดตามประเมินผลแบบเสริมพลัง ลงพื้นที่เยี่ยมชมเสริมพลังให้กับหน่วยงานต่างๆใน สี่ จังหวัดอย่างต่อเนื่อง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เกิดคุณธรรมความสำเร็จการขับเคลื่อนของกลุ่มเครือข่ายทั้ง หก เครือข่าย ที่สามารถถอดองค์ความรู้เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเครือข่ายอื่นๆได้แก่ จังหวัดเชียงรายในกลุ่มเครือข่ายภาคประชาสังคม เกิดการยกย่องเชิดชูชุมชนดี องค์กรดี ครอบคลุมทุกพื้นที่ จังหวัดอุดรธานี เกิดการผนึกกำลังเครือข่ายศาสนิกสัมพันธ์ ขับเคลื่อนคุณธรรมด้วยกัน ภายใต้แนวคิด Care Fair Share จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประกาศให้วันที่ สี่ สิงหาคมของทุกปี เป็นวันส่งเสริมคุณธรรมของจังหวัด จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดการพัฒนาเครือข่ายภาครัฐ อาทิ อำเภอคุณธรรมต้นแบบ อำเภอดอนสัก และสาธารณสุขคุณธรรม โดยมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถ่ายทอดความรู้ และกิจกรรมการมีส่วนร่วมของแต่ละเครือข่าย ผ่านเวทีสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรม ชม แชร์ เชียร์ อย่างต่อเนื่อง เกิดกลไกการขับเคลื่อนภาควิชาการ จากการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการ ร่วมกับสถาบันการศึกษาทุกระดับ มีบทบาทสนับสนุนด้านวิชาการ อาทิ การสำรวจสถานการณ์และต้นทุนคุณธรรมของจังหวัด ถอดบทเรียนองค์ความรู้ การดำเนินโครงการวิจัยครอบครัวพลังบวก การมีส่วนร่วมจัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การติดตามประเมินผลสำเร็จการขับเคลื่อนคุณธรรม ขององค์กรเครือข่ายและจังหวัด เพื่อเผยแพร่ขยายผล องค์กรที่ร่วมประกาศเจตนารมณ์ ห้าร้อยหก หน่วยงาน มีการประเมินตนเองเพื่อพัฒนายกระดับองค์กรคุณธรรม ตามหลักเกณฑ์คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ณ ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับองค์กรส่งเสริมคุณธรรม สองร้อยสี่สิบสี่ แห่ง องค์กรคุณธรรม สามสิบเก้า แห่ง และองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สองร้อยยี่สิบสาม แห่ง ผลสำเร็จจากความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนคุณธรรมของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ทั้ง สี่ จังหวัดได้รับการประกาศยกย่องเป็น จังหวัดคุณธรรมโดดเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ โดยการคัดเลือกของกระทรวงมหาดไทย เกิดการถอดบทเรียนกรณีตัวอย่างองค์กรต้นแบบ รวม สองร้อยห้าสิบหก แห่ง ผลิตวีดิทัศน์ความสำเร็จขององค์กรคุณธรรม ห้าสิบหก กรณี เกิดการขยายผลยกย่องเชิดชูบุคคล องค์กรที่มีพฤติกรรมสะท้อนคุณธรรม ควรค่าแก่การยกย่องในกลุ่มเครือข่ายต่างๆ ในจังหวัด รวมกว่า สองร้อยหกสิบ คน พฤติกรรมด้านคุณธรรมปรากฏเด่นชัด เป็นรูปธรรมความสำเร็จ กระจายครอบคลุมไปตามเครือข่ายต่างๆ ทั้งเรื่องการจัดการขยะ การจัดการวินัยจราจร การแก้ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า การแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และการเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังทางสังคม จากผลการประเมินความสำเร็จและความคุ้มค่าจากการพัฒนาจังหวัดคุณธรรม โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พบว่ามีความคุ้มค่าต่อการลงทุนสูงถึง สิบสาม เท่า และในปัจจุบันได้มีการจัดตั้งกลไกศูนย์ประสานงานการส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมของทั้ง สี่ จังหวัด เพื่อเป็นหน่วยประสานความร่วมมือด้านคุณธรรมต่อเนื่องในอนาคต จากผลสำเร็จการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์คุณธรรมได้ตั้งเป้าหมายขยายผลโมเดลการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม เพิ่มเติมอีก แปด จังหวัด ครอบคลุม สี่ ภูมิภาค เพื่อส่งเสริมให้คนดีมีพื้นที่ยืน ความดีมีพื้นที่ในสังคม เพื่อสร้างเสริมภาพลักษณ์สังคมไทย เป็นสังคมที่น่าอยู่ อบอุ่นและปลอดภัย ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจไทยที่มั่นคง สู่ระดับโลกต่อไป